สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ ต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งแบบล้างรากนะครับ พันธุ์บล็อกอิมฟูฟหน่อตูมไม่ต้องสวมหมวกนะครับ ซึ่งนะครับจะมาพูดถึงหน่อไม้ฝรั่งก็คือหน่อไม้ฝรั่งนะครับ จะเป็นพืชระยะยาวนะครับ ที่สามารถที่จะเอาไปปลูกไว้นะครับหนึ่งครั้งเก็บผลผลิตได้นานเป็น 10 ปีเลยนะครับทำไมนะครับ หลายหลายคนนะครับยังไม่รู้จักหน่อไม้ฝรั่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าจริงๆ แล้วหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยเป็นพืชระยะยาวนะครับ คนก็เลยไม่ชอบนะครับในการที่จะเอาไปปลูกนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้ผลผลิตมันก็ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ แต่ตรงนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูก็คือเป็นต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่ง มัดละ 50 ต้นนะครับ มัดละ 50 ต้นนะครับ ต้นกล้าอายุ 4-5 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ขุดมาวันนี้ก็ 1,000 ต้นนะครับ เป็นต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งแบบล้างรากที่เราเอาไปปลูกลงแปลงดินนะครับ ปลูกลงในกระถางก็ได้นะครับ ปลูกในบงบ่อนะครับ หรือจะเอาไปปลูกในตะกร้าไว้กินเองนะครับ แล้วคนก็จะถามว่าอ้าวแล้วมันไปแบบนี้มันจะรอดหรือเปล่าครับตรงนี้ผมบอกให้เลยว่าต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมันทนมากๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ นี่คือเขาจะทนมากๆนะครับ ขุดมาแบบนี้เขาจะอยู่ได้เป็น 10 วันเลยนะครับ บา <laughs> งคนบอกว่าอ้าวมันใช่หรือเปล่าครับ บางคนเอาไปปลูกแล้วกลัวมันตายนะครับ ไม่ตายนะครับ ทุกคนเพราะว่า รากเขานี่จะอยู่ได้เป็น 10 วันเลยนะครับ นี่คือนะครับต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับพันธุ์บล็อกอินฟูฟนะครับหน่อตูมไม่ต้องสวมหมวกก็ได้นะครับ ปลูกลงในกระถางนะครับ ลงบงบ่อ ลงแปลงดินก็ได้หมดเลยนะครับ เขาจะชอบดินร่วนดินร่วนปนทรายนะครับ เวลาปลูกนะครับ ปลูกเล็กๆนะครับ ก็ปลูกลงไปเลยนะครับดินเราจะผสมนะฮะมูลวัวก็ได้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับนะจะเข้าฤดูหนาวฤดูร้อนต่อไปนะครับ ซึ่งจะไม่ค่อยมีโรคมารบกวนนะครับ ก็คือ ไม่ใช่หน้าฝนเนาะหน้าฝนก็จะมีเชื้อรานิดหน่อยนะครับ แต่ก็สามารถดูแลได้นะครับ จริงๆ ตรงนี้หลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยหน่อไม้ฝรั่งมันปลูกยากจริงๆนะครับ ทุกคนถ้าเราเรียนรู้นะครับหน่อไม้ฝรั่งไม่ได้ปลูกยากนะครับ แต่กว่าจะได้ผลผลิตนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่านี่ อันนี้ก็เพิ่งได้แค่ 4-5 เดือนเองนะครับ ทุกคน เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหมครับว่าต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยบางคนเห็นผมขุดมาแบบนี้โอ้ยมันจะอยู่ได้ยังไงผมบอกเลยนะครับเขาอยู่ทนมากๆเลยนะครับ นี่คือนะครับหนึ่งต้นนะครับ แต่ละต้นนะฮะอันนี้คือ 1 ต้นนะครับ กว่าเขาจะโตขนาดนี้ได้เนี่ยก็คือต้องอายุ 4-5 เดือนแล้วนะครับนี่รากเขาจะสวยงามแล้วก็จะมีรากฝอยนะครับ นี่คือต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ถ้าหลายๆ คนยังไม่รู้จักนะครับ แต่ผมทำมาหลายปีนะครับ ผมก็เลยรู้เขาว่าจะทำยังไงนะครับ นี่คือความสวยงามของแต่ละ มัดนะครับ อันนี้คือผมทำไว้มัดละ 50 ต้นนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยครับอ่ะวันนี้ก็เอามาเก็บมาให้รับชมนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสอบถามก็สอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ